จังหวัดตราดครับก็มีการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะครับประกอบอาหารปรุงสำเร็จเพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางสริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดครับก็ร่วมกันประกอบอาหารปรุงสำเร็จเมนูกระเพราไก่ไข่ดาวนะครับ แล้วก็กระเพราหมูไข่ต้ม น่าทานมากๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามโครงการช่วยเหลือประชาชนที่มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพและก็มีการตั้งจุดคัดกรองประชาชนรวมทั้งยังมีการจัดเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันปัญหาการติดต่อนะครับของโควิด สิบเก้า อีกด้วย การจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการบริโภคอาหารให้กับประชาชนโดยวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดก็จะมีการจัดตั้งจุดมอบปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตหรือว่าถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดตราดครัวเรือนละหนึ่งชุดบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดส่วนที่ตู้จวนปันสุขบริเวณหน้าบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ยังคงมีประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันมอบอาหารปรุงสำเร็จเงาะรวมทั้งของบริโภคอื่นๆให้กับตู้จวนปันสุขอีกด้วยในการแบ่งปันน้ำใจไปยังประชาชนผู้ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับ